จะเข้าแบบเคลียร์เนี่ยก็ควรจะต้องเคลียร์อีโวตด้วยนะครับ มุมอีกมุมหนึ่งมีอินโดสตาร์กับ RQ แต่ว่าตรงนี้เป็นมุมเศษเลยครับโอ้โหแต่ละคน
โอ้ยืนกันคนละที่เอา Reverse Red กับ EVOS DY ผมว่าน่าจะมาครับ
เข้าได้ไหม
มันเดินเข้าลำบากนะ
ขอบวงใช่ครับยังไงก็ต้องเคลียร์อีโวตก่อนครับถ้าเกิดอยากจะเข้าเพราะว่าวงในพื้นที่มันโล่งแล้วสมิงนี่เคาะไปแล้วให้2หัวแล้วด้วยครับ
โอ้ เฮ้ยเห็นหัวเห็นหัว
ตวงเลไปเก็บเนมเลสมาแล้วตรงนี้ยิงใส่ทางหน้าตัวอาบากไปเอโบซี่เก็บอาบากได้ด้วย M79 ครับได้เปรียบกว่านี้ในยุทโธปกรณ์แล้วก็มีคะแนนมาแจกเพิ่มในตัวของแฟดด้วยเอโบซี่ไปน็อกชินมาได้เนมเลสไปโดนน็อกมาตรงนี้จากตัวสกิลครับแล้วตัวอาร์เทมิสกับวอลลี่เหลือกันอยู่2คนเล่นกับทางหน้าตัวริเวอร์เลสอยู่ริเวอร์เลสหาเจอแล้วว่าเขาวาร์ปหนีไปแล้วครับต้องวาร์ปประตูตามมาครับถ้าเกิดเป็นแบบนี้
เอ้า แต่เหมือนจะไม่เสี่ยงนะเขาตัดสินใจที่จะเล่นกับตัวด้านบนแล้วก็พยายามดึงเพื่อนกลับมาก่อน
เอากลับมาด้วยอาร์เทมิสกลับมาชุบเพื่อน
เอาวาร์ปกลับมาชุบเพื่อน
กลับมาชุบเพื่อนครับแล้วชวนเพื่อนเข้าประตูวาร์ปไปด้วยกันโอ้โหไดมอนด์อุตส่าห์ใจเย็นครับรอที่จะตามไปแต่ประตูวาร์ปยังออนไลน์อยู่ตามไปเลยตรงนี้ตัวของฝั่งเลครับเหลืออยู่คนเดียวเล่นกับเอ็กโพซี่ตรงนั้นในขณะเดียวกันริเวอร์เลสก็แบ่งคนไปเล่นตรงนี้ด้วยครับตรงชิงกับวอลลี่ต้องถอยออกมาก่อนเพราะว่าเจอริเวอร์เลสตามมากดดันที่บริเวณนอกเต็นท์ครับ
เฮ้ยข้างหลังอีวอส
ดอนคายไปเก็บเลกาลอสมาด้วยระดับชุบเลกาลอสทันที RQ แผนที่ในวันนี้แผนที่ที่3น่าจะเล็งชุบอย่างเดียวแล้วสมิงรับทีละหัวอาบักคนเดียวอาบักคนเดียวติดไอวอลอ้อมาเปลี่ยนปืนเข้าไปก่อนเป็นทางด้านตัวไบซันเล่นกันอยู่ตรงนี้อาบักวิ่งเฉียวไปที่บริเวณด้านหลังรถถ้าเกิดสมิงน้องตรงนี้ได้ก็น่าจะได้ประโยชน์เลยอ้อมากดขวากดขวากดขวาแล้วตอกทางด้านตัวอาบักตรงนี้ได้เป็นสมิงที่เก็บมาซะเยอะเลยครับตรงนี้6
เฮ้ยโดนลงมาอย่างนี้เลยเหรอ
elim 8 elim ไปแล้วของริเวอร์เลส
รีเวิร์สเลสกลับมาซ้อนเพื่อนได้สวยมากครับต้องชมว่าสมิงเล่นแบบอย่างคมแล้วเหมือนจะเปิดการปะทะต่อเนื่องเลยแฟดอีวอสดีวายเจอใครตีให้หมดครับรีเวิร์สเลสขอทุกแต้มที่เป็นไปได้มีวอลลี่ยืนอยู่ด้านบนวอลลี่คอยสปอร์ตอยู่แต่ว่าเห็นอีวอสวิ่งมาก่อน
โอ้โห แล้วจุดตรงนี้นี่มันเข้ายากเข้าเย็นเหลือเกินนะผู้ชมเมื่อสักครู่ถ้าเกิดไม่ได้เม็ดละตัวแล้วชินก็ไปลู่ใส่เอาเมียเทมิสหล่นลงมาจากแทงน้ำก่อนแล้วเหลือแค่วอลลี่คนเดียวตัวเลชาร์จมาเตอร์เก็บทั้งหมดเลยครับตัดทีมแฟนตรงนี้จะหายไปอยู่แล้วแต่ยังเหลือ8ทีมอยู่อินโดสตาร์เข้ามาไม่ได้เพราะมีอีดักในบริเวณตัวขอบวงตรงนี้แล้วเคลื่อนที่ช้าเกินไปโคซิลลงไปนอนก่อนครับลงไปนอนคุกเข่าตรงนั้นแล้วเสียไปสุดท้ายเหลือแค่ลีมในพื้นที่ครับ
เดินกันเป็นเพื่อนเลย เจ้าประจำเจ้าเดิมของอินโดซาที่ดึง placement ให้กับเขาครับ
แล้วขับรถล่าด้วย ขับรถล่าด้วย
CGG ตัดมาอีกด้านหนึ่งกำลังปะทะกับ RRQ แล้วอีวอซีวายอยู่แฟลต eliminate ออกไปในอันดับที่8ไปที่เรียบร้อยเหลืออยู่7ทีมครับ
ครับ
CGG มี6 elim มีอยู่4คนครบนะครับแต่ด้านหลังมีการปะทะกันไปก่อนแล้วทางด้านของเอ็มก็ไปน็อกดัตมาได้และเอ็มก็ซ้ำดัตออกไปกลายเป็นเหลืออีวอซีวายเพียง2คนเท่านั้นในบริเวณนี้แต่ออนไฟก็โดนน็อกเก็บไปก่อนจากเซวาดครับคนเป็นคนที่เอาไปได้
ออนไฟ เป็นตัวคาราเมลครับเมื่อสักครู่ออนไฟไปน็อกแล้วมันไกลเกินไปไม่มีใครชุบต้องเคลียร์กับอีโวตรงนี้ก่อนกลายเป็นอีโวที่มีเรื่องกับหลายตี้แต่ว่ายังไม่จบเลยครับ มาเล่นกันมาเคลียร์ในบริเวณบ้านตรงนี้มีตัวของไอวอลละลายแต่ยังไงฝั่ง CGGG นี่ได้เปรียบในสถานที่กำบังนะครับแล้วคาราเมลไปเจอทางด้านตัวของฝั่งวันมอยิงมาตรงนี้โอ้โหน่าจะหายหรือเปล่า
สวนกลับแบบคมๆเลยครับ2นัดเมื่อกี้แล้วโดนซ้ำเอาเลยเกมไปเป็นแต้มวันมอนในขณะที่เอ็กบอซี่ครับปะทะกับ PE Sport มาแล้วปีเตอร์ไปน็อกเอ็มก็ไม่ได้เป็นการปะทะของทางด้าน CGG ตรงนี้ PE Sport ปักไอวอลเล่นกับรีเวิร์สเวสโยนระเบิดย้อยๆขึ้นไปเดินไปทางไหนก็ไม่ได้เลยอึดอัดไปหมดไอวอลกำลังจะพังขอเจาะก่อนได้หรือเปล่า
พื้นที่วงไม่เบียดมาเรื่อยๆวงไม่เบียดมาเรื่อยๆต้นคายตัวดาวลงไปครับปีเตอร์ยังปาระเบิดใส่อยู่สมิงไปเก็บตัวต้นคายมาพีสปอร์ตเล่นกับตัวริเวอร์เลสตรงนี้มุมเหมือนจะดีกว่าเนโรไปเก็บมาได้เอ็กโบซี่ไปเก็บ LPT มายังได้อยู่แล้วเป็นพีสปอร์ตที่จบอันดับ7ไปครับสามารถที่จะทำได้ตรงนี้โดนยิงจากหลายตีซะด้วยพีสปอร์ตแต่ว่าไดมอนด์ก็เหลือแค่คนเดียว RQ จบ6ไปมีโอกาสสูงมากที่ทางหน้าฝั่งตัวประเทศไทยอาจจะได้เถลิง
RQ จบ 6
Booyah ในแผนที่นี้แต่ต้องเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ต้องเคลียร์ตรงนี้เคลียร์ตัวเดียวไปเก็บไดมอนด์มาไดมอนด์ไปยิงปีเตอร์มาริเวอร์เลสจบอันดับ5ไปก่อนออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นไม่ได้แต่ว่าอยู่ครบ4คนคาราเมลตอนต้องดาวลงไปอินโดซาจบอันดับ4ไปแล้วตอนนี้เหลือแค่3ทีมครับ
อีวอซีวายเหลือคนเดียว CGG เหลือ2เซวาดเหลือ4ครับเอาละสิ Booyah นี่มีโอกาสเป็นของประเทศไทยสูงมาก
ใช่ครับ
และอีวอซีวายไม่สามารถดึงเพื่อนได้แล้วด้วยและเหลือคนเดียวแบบของแท้เลยครับ
สายฟ้ายังจะดึงกลับมาได้อีกอยู่กันครบ4คนกลายเป็นทางหน้าฝั่งของตัวสตอวาน่าจะเป็นทีมที่ได้เปรียบที่สุดครับอีวอนเหลือ1 CGGG เหลือ2สายฟ้าโดนยิงตรงนี้ไปคาราเมลก็โดนน็อกไปเหมือนกันเพิ่งจะพูดว่าได้เปรียบอยู่โยกๆแต่สุดท้ายจำนวนคนกลับมาเท่ากันครับ
โอ้กลายเป็นโดนแซวโดนเคาะไปทีละคนครับเซวาเดินมาพื้นที่โล่งๆโดนวันมอเคาะไม่หยุดเลยแล้วเหลือ
ข้ามถนน
2 2 1 อีวอตดีวายยังอยู่น่าจะต้องไหลไปเก็บเรก่อนแล้วยาน่าจะหมดแล้วครับเลือดไม่ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาแล้ว
แต่ต้องอย่าเสียนะ
พันอยู่พันอยู่ย้อนระเบิดมา
สต็อป เล่นกับเลตรงนี้ต้องอย่าเสียถ้าเกิดเขาเสียนี่โอกาสคว้า Booyah มันจะไปอยู่กับ CGGG เป็นหลักเจอแดดมารอรับอยู่แล้วชาร์จยัดตรงนี้มาแล้วปิดตรงเลไปก่อนยังไง
สวยมาก
Booyah ก็อยู่ที่ประเทศไทยแล้วครับแล้วดวลกันด้วยจำนวนคนเท่ากันที่2-2ด้วยฮะ
CGG กับเซวาดครับดิวสต็อปกับคอสกิลหรือว่าวันมอมือสไนยังอยู่กันทั้งคู่นะเหมือนวันขออภัยเหมือนดิวจะเป็นคนที่ได้เคาะก่อนในจังหวะแรกเมื่อกี้มีการพันยากลับขึ้นมาโยนระเบิดลายวอลไปพยายามเคาะด้วยชาบาสเตอร์แต่ว่ายังเก็บใครไม่ลงเดินมาอีกมุมหนึ่งคอสคิวกดได้ด้วยสกิลทัศยามาหมดสต็อกแล้วครับ กดมีคูดาวส่ง
สต็อป
UAV ไปหาสแกนตำแหน่งเอาไว้แล้ววันมอไปน้องดิวได้แล้วเสียไปก่อนแล้วสต็อปก็น้องวันมอเหมือนกันวันออนวัน
เอาแล้ววันมอ
วิ่งฉีกขวามาสต็อปเหลือนัดเดียวเท่านั้นปักไอวอลหลบขวาอีกรอบหนึ่ง
ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่
มีพันยากันมาก่อนแต่มันจะไม่ทันแล้วไอวอลมาแล้วคอแล้วสุดท้ายความคมของคอสคิวที่มากกว่าส่งเซวอร์จบ2และ4
โอ้โห
GGG ครับ
เมื่อกี้นี่เหมือนจะเปิดเซฟฟี่หน่อยๆด้วยหรือเปล่าครับก็เลยทำให้ damage ที่ได้รับเนี่ยมันลดลงไปกลายเป็นตัวของ CGGG พังอาจคว้า Booyah ได้ครับ ดวลกัน 1-1 ตัวของวันมอเก็บดิวได้แล้วก็จริงแต่ว่าสต็อปยังอุตส่าห์จะแฉลบปืนไปยิงตรงนั้นได้ก็เลยยังทำให้กลายเป็นการดวล 1-1 แล้วก็ดวลกันตรงนี้ก่อนครับตอนแรกเนี่ยตรงสว่างจำนวนคนเยอะกว่าด้วยที่4คนแต่ระหว่างทางเนี่ยดันไปล้มหมดครับกลายเป็น 2-2 เท่ากันและเป็น CGGG ในที่สุดก็คว้าแผนที่นี้มาได้ครับ
เข้าใจว่าพื้นที่ค่อนข้างโล่งแล้วก็อุปกรณ์ทรัพยากรของทางด้านสเตวาร์ดเนี่ย ค่อนข้างน้อยเหลือไอซ์วอลไม่เยอะเลยไม่อยากจะจ่ายในจังหวะการเคลื่อนตัวก็ดันไปโดนวันมอเคาะสไน รวมถึงพื้นที่โล่งขนาดนั้นแน่นอนว่ามันโดนกระสุนสาดมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับวงก็บีบแรงมากๆแล้วในวงท้ายๆ เป็น CGGG
คว้าได้นะแอบอยากเห็นการดวลสไนเหมือนกันนะครับเมื่อสักครู่ ของวันมอกับตัวของดิวนะแต่ว่ากล้องเนี่ยตัดมาให้ดูตัวของแอตแทกเกอร์ปะทะกันซะก่อนนะครับ น่าจะอยากยึดบริเวณตรงนี้เป็นที่พักวงนะขับมาแบบไม่มี
ใช่
scout ไม่มีเช็คใดๆเลยเฮฟวี่เล่นต่อและเฮฟวี่เผลอๆจะจบก่อนอีโวซะด้วยนะเพราะว่าทางหน้าตัว
เฮฟวี่
RQ ตามเข้ามารับตรงนี้แล้วเฮฟวี่ดาน่ายิงเฮฟวี่ดาน่ายิงเลเซอร์ได้ธนาโบนเก็บตัวโจนาสไปได้ตัวบีบอยเก็บธนาตัวดัสคืนแต่ว่าคนที่ได้ฟรีก็คือเลการอสอยู่ดีแบบนี้เฮฟวี่ไม่น่าจะไหวครับตัวฮานโดนตัดไปแล้วโจนาสคนสุดท้ายโดนจ่อยิงด้วย sniper มีคนเปิดประตู
หมด เปิดประตูวับ
warp ตามเข้าไปดูทางหน้าหลังด้วยแล้วข้างหน้านี้เล่นกันอยู่ที่บริเวณหน้าผาครับตัวเลการอสฟรีเหลือเกิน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 และเลเซอร์ตามเข้าไปกดตรงนี้แล้วเก็บทางหน้าตัวเฮฟวี่มาได้ครับในขณะเดียวกัน
ปั๊ม สวย
CGGG ก็ตามไปเก็บตัวคลามาด้วยครับคิวฟีตรงนี้ขึ้นไม่อยู่เลย RQ ถึงจะเหลือ2คนก็จริงแต่น่าจะชนะทางหน้าตัวเฮฟวี่ตรงนี้ได้ตัวเลเซอร์กดอยู่เลการอสสับทิ้งตรงนี้ไปเก็บมาได้อีกหนึ่ง elim แต่ว่าเลเซอร์ก็น็อกดาวน์ลงไปเหมือนกันเลยเลการอสคนเดียวที่ฟรีอยู่ทางด้านนอกยิงข้อเท้ายิงข้อเท้ายังไม่โดนเลยเฮฟวี่น่าจะชุบกันได้ครับ
เล่นตั้งแต่ต้นจนจบไฟเข้าประตูวาร์ปมาจะเคลียร์ออกไปแต่เขาดึงกลับมาแล้วครับเล่นกัน2-1เล่นกัน 2-1 น่าจะต้องออกไปอีกรอบหนึ่งก็รอยิง
ชุบได้ชุบได้
snipe กลับเข้ามาด้านในนี่เขายิงตั้งแต่ต้น
โอ้โห
fight จนจบ fight นั่นเลยกระหลอดคือฝั่งของทีมเฮฟวี่เองก็ดึงดึงดึงอยู่นั่นน่ะ
ครับ แต่คนข้างหน้า
มันเลยทำให้ปิดไฟไม่ลงสักทีตรงนี้ CGG ครับจะเปิดกระทะกันมาต่อเป็นหน้าของรีเวิร์สเรสที่ปะทะกันเองทีมไทยเจอไทยครับคอสคิวไปน็อกมาได้ก่อนแล้วจะออนไฟโดนเยอะมากวิ่งจูกลับมาด้านนอกเจอสมิงสมิงโดนซัดก็ไปก่อนน้องอีกคนหนึ่งคนสำคัญแล้วฟันดาบเข้าไปปิดคิวเป็นต้าของ
อุ้ยออนไฟออนไฟ
CGGG ทันทีเอ็กโคซี่ก็โดนน็อกลงไปแล้วคอสคิวยิงออนไฟจัดๆเลยครับร้อนแรงเหลือเกินแล้วปิดรีเวิร์สเรสจบ7ไป
จบเลยครับ โอ้โหนี่
16 elim ของ CGGG ครับ
หายมาแล้วก็กลายว่า elim leader นี่ขึ้นมาอยู่ที่หน้าตัว CGGG ครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี่จอนักแข่งนี่ไม่รู้เป็นไงนะแต่ว่าจอที่เราดูมันคือวนไปวนมาแล้วก็วุ่นวายมาก
EXP Expand ครับ
จบอันดับ 6 ไปก่อนครับตรงนี้เลยกระล้อโดนเคลียร์มาจบอันดับ 5 ไปชุบไม่ทันครับโอ้โหไปเพียงพามไฟกับเฮฟวี่และเฮฟวี่ยังอยู่ทุกคน
โฮมบอยมาเป็นคนที่เก็บงานนะในตรงนี้ไปครับเหลือกันอยู่ทั้งหมด4ทีมครับแต่ว่าไม่ค่อยจะครบทีมกันสักเท่าไหร่เป็นนั่งโฮมบอย4คน
เอาเลย ใช่ครับ
EVOS DY ครับ4คน Heavy 2แล้วก็ CGGG 3ยังมีโอกาสอยู่สำหรับทีมไทยครับ
ต้องเชียร์ให้ตีกันก่อนครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้บริเวณแมมมอสตรงโครงกระดูกนี่ตีกันให้หมดแล้วให้ CGGG ที่พื้นที่ทางด้านหลังโล่งที่สุดนี่มารับแค่ทีมเดียวครับต้องซูมมาเลยครับตรงนี้ หินตรงนี้สำคัญนะครับเดี๋ยวต้องรอให้วงบีบก่อนค่อยออกจากหินตรงนี้ฮะ
โอ้โหน้องแมมสุดท้ายมาจบตรงโครงกระดูกตรงนี้จนได้นะ
ครับ
EVOS DY นี่แกอยู่มายาวนานมากเลยตอนนี้ผมอยากรู้จำนวน elim ของ EVOS DY ว่ามีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าจบ Booyah เนี่ยผมคิดว่าคะแนนแกน่าจะขึ้นไปประชิด ทีม top 4 ได้ เพราะว่า elim น่าจะเยอะอยู่ครับ
แล้วแมมมอนี่เป็นบ้านของริวเลนตั้งแต่ต้นด้วยนะ สุดท้ายโดนกลับมาลือแล้วหายหมดเลยครับ โดย CGGG เนี่ยนะครับ
คิดว่าด้วยสถานการณ์น่าจะดึงไม่ได้แล้ว ยากมากถ้าชุบกันได้จะเปิดการประทะก่อนล่อ
เนี่ยต้องให้ยิงกันก่อนต้องให้ยิงกันก่อน
ให้เขาสู้กันและอีโวสเปิดการประทะขึ้นมาตรงนี้เล่นหลังไอ้วอลกระโดดมาสวยมากโอ้โหมุมมันเหลือแคบๆตรงนี้ก็ยังยิงได้แล้วเรย์ครับตัดทางด้านของเฮฟวี่ไปก่อน1คน
ไม่ก็ต้องเอาจังหวะนี้เลยครับจังหวะที่เขายิงกันอยู่ต้องเคาะเลยเพราะถ้าเกิดอีโวตไม่โดนตัดสักคนหนึ่งเนี่ยก็เสียเปรียบอยู่ดีครับ
ทานเสียไปก่อนแล้ว
อุ้ยแต่ว่ามีระเบิดมาตรงนี้ยังไม่มีใครเป็นอะไรแล้วอีวอตรู้แล้วด้วยว่ามีคนอยู่บนภูเขาครับขึ้นไปแล้วเพราะว่ามุมนั้นคือมุมที่ดีที่สุดในการจะยิงกดลงมา
ใช่ CGGG ได้ position ดีมาก แต่จำนวนคนนั้นเสียเปรียบครับ
ครับ
ต้องครองข้างบนนี้ไว้ให้ได้ครับ ดึงไว้ให้นานที่สุดแล้วปล่อยเขาปะทะกันด้านล่าง เฮลวี่โฮมบอยอีโวเข้าไปนัวกันหมดเลย มีเอ็มก็อตอยู่ด้านนอกกำลังวนกันไป แต่ว่าเฮลวี่เหลือคนเดียวคิดว่าน่าโดนปิดจบเรียบร้อยครับ
ฝากตัดหน่อย
เฮลวี่จบไปในอันดับที่ 3 แล้วเหลืออยู่ 3 ทีมขออภัยอันดับที่
ครับ
4 ครับเหลืออยู่ 3 ทีมสุดท้ายและเอ็มก็อตไปโดนน็อกมาก่อน
เอาเอ็มก๊อตเอ็มก๊อต เอ็มก๊อตรวบ สวยครับแบบนี้ไม่ว่าใครจะโดนน็อกอะไรยังไงเอาเอ็มก๊อตดันฟื้นขึ้นมาอีกนะตัวอีโวดีวายแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้มันแคบเหลือเกินออนไฟไปเอาสเปซมาก่อนออนไฟไปเอาสเปซมาก่อนแล้วขอตามล่าทางหน้าตัวโฮมบอยตรงนี้คอสคิวโอ้โหปืนนี่ต้องเปลี่ยนกลับมาแล้วรอเล่นตรงนี้ครับทางหน้าตัวโฮมบอยไม่เลือกที่จะปะทะทางด้านหน้าแล้วนะเพราะต้องรับกระสุนทางด้านบนด้วยครับ
เขาดึงกลับมาได้ออนไฟ เดี๋ยววงมันจะบีบเข้าตรงกลางครับสุดท้าย CGGG จะต้องกระโดดลงแต่มีเวลาอยู่แล้วก็เปิดประตูวาร์ปขึ้นมาเล่นด้านบนโฮมบอยอยากจะเล่นกับ CGGG ด้วยจำนวน4-3 ครับแล้วจำนวนมันเยอะกว่าโดนอีกรอบไปก่อนออนไฟสวยงามมากข้างล่างเจขอไปเอ็มก็ไปโดนนักเจมบอลมาได้แล้วออนไฟสามารถเกมไปน้องได้2คนโฮมบอยเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดจากการวิ่งขึ้นมาเล่นด้านบนแบบนี้ครับ
น็อกสองน็อกสอง น็อกสอง เอา แล้วกลับไปก็ไม่ได้ครับกลับไปก็คือนรกคือเก่าเนี่ยกลับไปก็เจออีโวตเหมือนเดิมเราตัดให้ได้สักคนไหมสุดท้ายตัดไม่ได้เลยแล้วหมดเกลี้ยงครับทางด้านตัวโฮมบอยทางด้านตัวเอ็มก็เก็บบัตเตอร์ไฟมาได้ออนไฟไปขโมยมาได้อีกหนึ่ง
นี่โดดมา หมดทีม
elim ครับ CGGG มี 18 elim และยิงตรงนี้เก็บทางด้านตัวไฟมาเพิ่มเป็น
เปิดน็อก
19 elim ไม่ว่าจะ Booyah หรือไม่ Booyah CGGG ครบแล้วครับกับความต้องการที่ต้องการจะทำตรงนี้แล้วน็อกทางด้านตัว
คอร์คิว
GDA ได้ด้วยคอคิวตามไปออมเล่นถ้าเกิดตัดเลได้แต่ว่าคอคิวแล้วน้อยเหลือเกินเอ็มก็ตามขยับเข้ามารับตรงนี้คอคิวยังเล่นกับเอ็มก็อยู่เล่นกับเอ็มก็อยู่แล้วดอกดาวได้มาดิออนไฟยิงใส่จีเดออนไฟเก็บมาเข้ามาตรงนี้แล้วทางด้านตัวอีวอนเหมือนจะเหลือแค่ไม่กี่คนหรือเปล่าตามเข้ามายิงตรงนี้โดนไฟเข้ามารับจีเดได้แล้วกดทางด้านตัวจีเดไปก่อนเหลือแค่คนเดียวถ้าเกิดยิงได้ก็หมดเลยแล้วยิงใส่ทางด้านตัวจีเดตรงนี้ไปครับอีวอนยังเหลืออีกหนึ่งคนแต่ออนไฟเอาให้หมดเกลี้ยงครับแล้วคนน้อยกว่าก็ยังคว้า
คอร์คิว ล็อกได้ โอวง โดนลงมาเล่นต่อ เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว โอ้เขาดึง
Booyah ได้ว่ะ โอ้โห CGGG
CGGG เอาเพลย์มากครับออนไฟโดดลงไปยิงคนเดียว2คนคอร์สคิวลงไปเปิดน็อกมาได้ก่อน เล่น1-3
ครับ
คอร์สคิวเล่น1-3ได้เปิดน็อก1คน
โอ้โหรับอยู่ 3 คน
แล้วดึงเวลาให้ทีมได้นานมากครับ ต้องชมการ rotate position ตั้งแต่ช่วงแรกเลยและการพยายามตรึงพื้นที่ high ground โฮมบอยมาตีตีไม่แตกแล้วตายเอง
ครับ
กลายเป็น Booyah
มาเฮฟวี่ยังไม่จบนะ ชุบกันมาได้เรื่อยๆครับ
พีสปอร์ตครับมีผู้เล่นหนึ่งคนไปห้อยอยู่ไกลๆแล้วจุ่มวงโดนน็อกนิดเดียวเหลืออยู่หนึ่ง
ของการ เมื่อกี้ของการเลื่อนเหลือ1ครับแต่ว่าไม่น็อกแต่สุดท้ายเป็นเอ็กแพนนกก่อนจบที่อันดับ8ไปทีมแฟดกำลังไล่ฆ่าทีละทีมเลยครับตอนนี้
ไล่เก็บให้หมดแต่ว่า Reverse Wave ก็ on fire ไม่หยุดเหมือนกันนะครับ
ต้องตีครับ
กำลังจะเปิดการปะทะกับ PE Sport ไปยังไงก็ต้องเอาบ้านหลังนี้ที่ได้แต่
บ้านหลังนี้
F4C โดนยิงน้องมาก่อนแล้วเพื่อนกำลังจะแดนไปดึงเวลา เกือบไม่ทันครับมีปากไอ้บอลได้ทันเลยบอลซี่กดได้ทัศยะไปอีกหนึ่งจังหวะกดลีเลือดกันกลับมาเปิดตีบ้านมีทางด้านของสวัสดครับที่มาเล่นจากฝั่งซ้ายกลายเป็นฝั่งของรีเวิร์สที่โดนแซนด์วิชอยู่และเฮฟวี่จบอันดับ7ไปก่อนหน้านี้แล้วโยนระเบิดกันมาเต็มไปหมดเอฟโฟซี่โดนน้องลงไปแต่ดึงกลับขึ้นมาได้โดยบูเจมซอฟเก็บเอฟโฟซี่แล้วซ้ำสเกมไม่ได้ทันที
สตอว่านี่เผลอๆนี่จะช่วยเก็บริเวอร์เลนให้โดยที่พีไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับไดมอนด์น็อกอีกหนึ่งคนเหมือนจะเหลือแค่สมิงคนเดียวที่แอบอยู่ในห้องเล็กตรงนั้นแล้วครับเดี๋ยวต้องดูว่าสตอว่าจะตามเข้าไปตีใส่ตัว PE ได้หรือเปล่าวะ
โอ้แต่ริเวอร์เลนน่าจะยากแล้วพีอีสปอร์ตเขาอยู่ในบ้านเขาก็เลยไม่โดนกระสุนหรือระเบิดที่ฝั่งของเซวาดโยนเข้ามานะครับ
เป็นรีเวอร์เลสที่รับเต็มๆเพราะรีเวอร์เลสยังเข้าบ้านไม่เสร็จด้วยสตอว่าจะใส่จังหวะนี้ในการตีเลยนะครับทำให้ตัวรีเวอร์เลสเข้าบ้านไม่ได้แล้วจาก4นี่เหลือแค่2ครับ
เหลืออยู่6ทีมทั้งหมดครับปีเตอร์ไปน้องบัตเตอร์ฟลายได้อีกแล้วนะโฮมบอยนี่เกก็ไม่หมดสักทีนะโดนปะทะอยู่เรื่อยๆเลยแล้วพีอีสปอร์ต
คุณเจมส์
เลาะบ้านออกมาจะเล่นด้านนอกวงก็บีบบูนเจมเล่นลำบากแล้วเหลืออยู่2คนแค่สมิงกับบูนเจมสมิงก็เล่นเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเพราะว่ายังจุ่มวงอยู่วงโคตรเจ็บเลยครับนี่คือวง4ไปแล้วนะพีอีสปอร์ต
ต้องให้ตัดให้ได้สักคนหนึ่งครับตรงนี้ฝั่งของตัวรีเวอร์เลส
ใช่ ตอนนี้คือ Reverse Base ตั้งใจจะแค่ว่าขอคะแนนไปให้ได้มากที่สุดก่อนจะจบแล้วเพราะว่าเขาหาพื้นที่เล่นต่อไปลำบากด้วยครับ
ใช่ครับ แล้วพื้นที่ที่วงจบเนี่ยน่าจะเป็นที่โล่งด้วยครับไม่มีที่ให้นั่งจุ่มเท่าไหร่ตัววันมอได้ยิงจากระยะไกลอาจจะมีพาผู้ช่วยมาช่วยนะตัวริเวอร์เลสหรือเปล่าโฮบอยจบอันดับ6ไปก่อนวันมอได้คอฟรีๆแต่ว่ามันยัง
ปีเตอร์
damage ไม่เข้าครับ
จาก position ทั้งหมดครับฝั่งของ CGG ค่อนข้างดีเพราะว่าเขายิงฟรีและอยู่ที่
เอาสักทีหนึ่ง ปัง
high ground ด้วยวันมอยิงคอยอยู่เรื่อยๆกูดาวสกิลของไอวิสกำลังจะวนกลับมารีเวอร์เซกลายเป็นว่าได้บ้านเล่นเฉยเลยครับแต่เนโรเปิดประตู warp เข้ามาเล่นด้านหน้าแล้ว warp เข้ามาหมดทีมเลยครับ3คนเลยจะบุกบ้านของ CGG ขอยิงก่อนขอสักน็อกได้เปล่าขอสักน็อกได้เปล่าแล้ววันมอยิงไม่ได้มีคอสคิวขึ้นไปปะทะด้านหน้าให้ก่อนครับดึงเป็นตัวชาร์เจอร์แล้วเนโรเข้ามาเล่นประชิดใกล้ๆมากๆเลื่อนลงมาแต่เงี้ยพันยาขึ้นมาได้พีสปอร์ตดึงกันไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ
ตัดได้หรือเปล่าตัดได้หรือเปล่า คาราเมลไปเก็บทางด้านตัวบุญเจมา PE บ้านหลังนั้นมันอยู่ไม่ได้แล้วนะครับจำเป็นต้องจำใจเปิดประตูว้ามาเล่นตรงนี้กับบ้าน CGGG แต่ว่า PE Sport LBT รับอยู่ยังดึงกันขึ้นมาได้ออนไฟเก็บดอนคลายให้ครับ PE ยังได้ขึ้นมาที่บริเวณตัวของหลังคายังมีประกันชีวิตอยู่แต่ว่าแนวหน้าที่ส่งไปเล่นกับ CGGG นี่หายเกลี้ยงหมดแล้วครับเหลือห้องกลางกับ
CGG ยังอยู่ครบ
LBT
กลายเป็นการตัดสินใจที่พลาดครับเพราะว่า CGG รับได้สวยกว่าและเขายังมีบ้านให้เล่นยังมีเวลาเหลืออยู่พอสมควรและนี่คือแมวของเขาจริงๆหรือเปล่าจะเป็นสาม Booyah ต่อเนื่องของ CGG หรือเปล่าครับ
คือยังไงบ้านหลังนั้นก็ต้องตีครับทางด้านฝั่ง PE เพราะบ้านที่ตัวเองอยู่เนี่ยมันอยู่ไม่ได้แล้วนะก่อนที่วงจะบีบไปเป็นวงสุดท้ายมีบ้านอยู่ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดทีมแฟนจำนวนคนก็ไม่ครบด้วยครับหวังให้สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็น2ทีมไทยปะทะกันนะท้ายที่สุดครับ
ตอนนี้เป็นทีมเดียวเลยในวงนะครับที่ยังอยู่ครบ4คนคือ CGG และ Reverse Race ครับปล่อยสมิงเอาไว้ด้านหลังแล้วบุญเจมขับรถเข้ามาเล่นปะทะด้านหน้ากับทางของทีมแฟดเลยอย่างนี้น่าโดนจับครับแล้วเรียบร้อยสมิงโดนเก็บไปด้านหลังก่อนแล้ว
เอาแล้วบุญ เจมส์
Reverse Race จบอันดับ5ไป
วันมอโดนน็อกดาวน์แต่ว่ายังชุบกลับขึ้นมาได้นะครับ CGGG ยังอยู่ครบ4คนครับ PE กับทีมแฟดจำนวนคนไม่ครบ STE จำนวนคนไม่ครบมีแค่ CGGG จะ3 Booyah ติดเอานะครับ โอ้ถ้าเกิดทำได้จริงๆนี่ น่าจะเป็นสถิติใหม่เลยใน Free Fire World Series ของรอบ Southeast Asia แล้ว CGGG ตีออกขวาซะด้วย ตีเคลียร์ที่โล่งก่อนเจอกับทางด้านตัวสตอวาสายฟ้าวิ่งหลบกระสุนอยู่โดนวงมันกัดเข้ามาด้วยปาทางด้านตัวของระเบิดกดเข้ามาละลายไอวอลทางด้านวันบอลได้2ตรงนี้แล้ว2ทางด้านตัวคาราเมลไปได้สตอไปเอาทางด้านฮองกาตัดมาเพิ่มเติมพีสปอร์ตเหมือนจะเหลือแค่คนเดียวพีสปอร์ตเหลือแค่คนเดียวอาจจะจบอันดับ4เลยครับแบบนี้
วันมอ โอ้โหแล้วนัวมั่วสู้ตัวเหล็กกันสุดๆเลยเหลือคนเดียวเปิดประตูวาร์ปเข้าไปเล่นแล้วขอชาร์จให้หมดเลยน็อกสต็อปไปได้แล้วเก็บสต็อปออกจากเกมไปอีกหนึ่งคนอาร์เทมิสก็เปลือระเบิดไปใส่ LBT ครับเปิดน็อกมาได้อีกกลายเป็นว่าฝั่ง CGGG ยังคงอยู่กันครบและเหลือกันแค่ทีมละคนเท่านั้นพีสปอร์ตโดนจบมาไปก่อนได้แล้วเป็นคอสคิวที่น็อกสายฟ้ามาได้อีกแล้วสามมันเกมไปหมดเลยเหลือที่แฟกคนสุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับ
สาม Booyah สาม Booyah
CGGG 3 Booyah ติดต่อกันในวันนี้
โอ้โหแล้วแบบนี้นี่มีโอกาสจะลามไปถึง Booyah ที่4ด้วยนะครับสมกับเป็นราชาของเน็กเทอร่าจริงๆครับ CGGG ไม่เสียแรงเลยครับคว้า Booyah ติดกัน3 Booyah ให้กับประเทศไทยครับ
แซงบุรีรัมย์แล้วแน่นอนมั่นใจครับ
ผลคะแนน elim ก็เก็บไปไม่ได้น้อยนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวเป็นทีมเดียวที่จำนวนคนเหลือครบที่สุดครับ
เล่นดี ยอมรับว่ารอบนี้
เห็นเลยครับตรงนี้กลายเป็นว่าทางด้านอีโวดีวายก็จะขยับมาเล่นที่ซันไซด์เหมือนกันแต่ว่าขยับมาช้ากว่า CGGG น่าจะได้เล่นแต่ว่าเขาโดดข้ามหัวตรงนี้แล้วหนีออกไปเลยปล่อยให้
บับ เฮ้ย บินไปแล้ว
CGGG กำลังจะต้องปะทะกับอินโดสตาร์ครับโต่งร้านยิงเรียกแล้วด้วยครับพี่บอล
เอาแล้วฮะขอชวนทะเลาะสักหน่อยฮะหลังจากที่มีคนหนึ่งมายุ่งแล้วแต่ว่าเลไปเสร็จตัวของคอสคิวแล้วฮะขยับตรงนี้เข้ามาพอเสียเพื่อนไปอินโดสตาร์รู้ว่าตรงนี้น่าจะมีทีมมากกว่านั้นยิงคอใส่ไปแล้ววงบีบและหลังใส่ฝั่ง
ครับ
CGG มาแบบนี้อาจจะต้องถอยกันก่อนนะวงนี้เริ่มเจ็บขึ้นเรื่อยๆสำหรับวงที่ 3 สูดไปอินโดสตาร์ฉีกไปอีกมุมหนึ่ง CGG เล่นช้าก่อนนะครับ
แบบนี้เสียเปรียบนะครับ CGGG อินโดสตาร์เอาทางด้านของอินโดสตาร์นี่ยังโชคดีที่ดีดไปไกลเลยครับไม่ได้ดักขอบวงขนาดนั้นก็กลัวจะโดน CGGG ยิงมาจากตัวของวงเหมือนกัน
ออกมาแล้ว
และเคโรโรไปยิงทางด้าน GD มาเดชก็ไปเก็บทางด้านเกนไฮมาด้วยเอากลายเป็นว่ามีคนปะทะกันอยู่ครับทางด้านฝั่งของตัวอีโวดีวายตรงนี้เล่นกับไปแท็กออราวอยู่แล้วตรงนี้สับเข้าไปแต่ว่ายังไม่ตรงเป้าเท่าไหร่
เน้นๆนะสับสโคบ จับก๊อตโอ้โหเปิดสวยฮะตรงนี้ headshot ใส่มาแล้วตามซ้ำต่อมีระเบิดส่งมาจากด้านหลังด้วย support กันได้ดีแล้วโบกี้ดึงก่อนหรือเปล่าแล้วว่าดึงสวยฮะตรงนี้
ชูโฟกี้ชูโฟกี้ ทันครับ ยังไม่เสียทางด้านตัวโฟกี้ไปแล้วไหลเข้าไปในบ้านอีโวดีวายจบ9ไปแล้วหลังจากที่ทุลักทุเลมานานครับตัวอีโวดีวาย
สะบักสะบอมเลยฮะสำหรับช่วงนี้
โอ้โห เรียกว่า ตะกูตะกักเลยอะ
โอ้โหใช้คำว่ามาตั้งแต่บ่ายสาม
โอ้โหขัดข้องเลยตรงนี้ ทางด้านฝั่งของตัวอีโวดีวายครับดิ้นรนกันมาสุดท้ายก็ไม่พ้นจบอันดับ9จนได้ครับตอนนี้4วงเหลือ8ทีมครับ
แต่ CGG เนี่ยครับโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆมี9 elim เกมนี้ลุ้น Booyah และลุ้น
เฮ้ย
Booyah ลุ้น Booyah ตรงนี้สับมาเคโรโรแล้วหลังหินอีกแล้วแล้วหลังหิน
อีกแล้ว โอ้ภาคที่ 19ภาคที่19คิรินโดนโคซิลกดไปก่อนครับตรงนี้ทางด้านอินโดซาก็ไม่มีใครจะหยุดจะยั้งได้เหมือนกันและ
ตรงนั้นยังไง
WAG อยู่ในบ้านเดียวกับทางด้านตัวกอตวูฟด้วยทางด้านตัวอาราต้องดิ้นรนเอาตัวรอดก่อนมีคนอ้อมหลังมามีคนอ้อมซ้ายมามีคนอ้อมหน้ามาอารันบอกขอปิดตัวเองขังอยู่ในห้องแต่โกนที่น้องดาวลงไปแล้วทางด้าน WAG อารันก็รอแค่เวลาที่จะเสียชีวิตตามไปด้วยเท่านั้นครับโดยกอวูฟตรงนี้น้องดาวลงไป จะปักขึ้นมาก็เหมือนจะไม่มีประโยชน์แล้วแต่เป็นตั้งแต่ของเราที่จบลงไปก่อนในอันดับ 8 น่าจะฝีมือของ CGGG เอาชนะไปได้ในภาคที่ 19 ครับ
โอ้โหแล้ว WAG ที่ขังตัวเองฮะอารันเองก็ไม่รอดอยู่ดีเพราะด้วยฝีมือของอินโดสตาร์ที่ top form น่าจะเป็น top frag ของเกมนี้ด้วยที่มีริมเยอะมากๆเลยครับ เกมยังติดอยู่ตรงขอบวงด้านล่างครับ
โอ้ ครับ
พยายามที่จะขับเข้ามาแต่ว่าวงมันแคบขึ้นเรื่อยๆครับระเบิดลูกนี้ฮะกอร์วูฟน่าจะพอเบรกได้อยู่แล้วมีคน teleport เข้าไปด้านหลังดาขวงทัศยามาแล้วยิงแรสก่อนดาขวงกับแรสใครล่วงก่อนแล้วไป2คนเล่นคู่กันตรงนี้กับเล่นคู่กับตัวของเดสด้วยนี่คือตัวชาร์เตอร์ของเขาฮะแล้วตามฟรีมาแบบนี้แล้วน่าจะตาม
ได้ฟรีได้ฟรี
warp กลับไปช่วยเพื่อนต่อได้ฮะนี่คือการ teleport ที่เข้ามาคมกริบจริงๆแล้วกลับไปกลับหรือเปล่าปั๊มยาก่อนนะ
ไดอันน็อกดาวน์ไปแต่ว่าไม่มีใครซ้ำนะครับยังมีโอกาสจะชุบกลับมาได้อยู่ไอซ่าเลือกแล้วกดทางหน้าตวงลีมตรงนี้ยังเก็บไม่ได้ครับแล้วใกล้ๆนี่เป็นทางหน้า
อุ้ย
CGGG ที่กำลังไหลมาด้วยทางหน้าตวงเดสมาตรงนี้ก็ตะวูฟจะล้มมิโดซาได้ก่อนหรือเปล่า18เดียกลางไอ้บอลตรงนี้ปิดไว้สวยมากด้วยแต่ก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้เดสมีโอกาสได้พันยาเหมือนกันครับ
โหพันรอเลยฮะพันยากับความตึงวันมอมีคิวฟีดขึ้นมาเก็บอินโดสตาร์ตรงนี้ไปแล้วเจาะขึ้นไปเรื่อยๆเจาะขึ้นไปเรื่อยๆไอซากอนแล้วเหลือตรงนี้ไม่เยอะส่วนตัวของกอนบูมเหลือแค่2คนเท่านั้นเองแล้วจากที่ไป
CGGG
trade กับเขาแล้วซีจีตัวนี้ก็มาชาร์จอย่างสวยบุรีรัมย์เองก็มีคิวฟีดขึ้นมาเหมือนกันและอินโดสตาร์จบที่6ไปอะ
เอาให้หมด แล้วน่าจะมีทีมที่จบที่ 5 ไปด้วยคือ God of Wolf แล้วบุรีรัมย์ตามเข้ามารับ CGGG อีกหนึ่งทีเพิ่งเห็นว่า fight กันเสร็จวาสนาที่ตามเข้ามาชนที่บริเวณตัวไอโบเลยเสียแกไทยไปก่อนแล้วปีเตอร์เข้ามาวาสนาได้ด้วยบุรีรัมย์มีโอกาสจะเพลี่ยงพล้ำกับ CGGG ใน fight นี้เพราะว่า CGGG นี่เครื่องกำลังร้อนเมื่อกี้ไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรไปสักเท่าไหร่ด้วยในการที่จะชนะ fight ในพื้นที่ตรงนั้นมาเก็ตไทยชุบขึ้นมาได้ชนะตัวพูนาถอยไปครับวาสนาก็ดึงขึ้นมาได้เหมือนกันบุรีรัมย์ยังอยู่ครบ4คนก่อนที่จะน็อกดาวน์อีกหนึ่งครั้งโดยฝีมือของ CGGG และปีเตอร์ประชิดแล้วอะ
โอ้ จุดนี้ไม่จบลงง่ายๆว่าสนามหงายไปก่อนนะเป็นวีพีเตอร์ที่ตามไปเกี่ยวด้วยตัวของโทรกอนตรงนี้กันไปวิ่งไหลไล่หลังตามมาแต่ว่าความ
สับทิ้ง
top form ตรงนี้17 elim ไปแล้วสำหรับ 4 GGG ฮะโอ้จุดตรงนี้นี่ทุกทีมเหมือนกันนะ
โอ้โห
GOW ก็มาจบตรงนี้ครับ
แผนที่นี้นี่มันเป็นแผนที่ที่ตัวของ CGGG แล้วก็ชนะบุรีรัมย์ที่ทำได้ดีอยู่แล้ววันมอไปโดนใครยิงมามิเตอร์ไฟครับมิเตอร์ไฟอาวูแพ็คเกอร์คอมาแล้วมีภูนาที่ยิงมาจากระยะไกลๆด้วยเขาเข้าวงกันไปหมดแล้วแล้วเดวามาโผล่ตรงนี้
ข้างหลัง
ไม่รู้ว่าจะโผล่ไหม CGGG ปั๊มคิวหรือว่าจะมาเล่นด้วยกันนะครับมีภูนาอยู่ใกล้ๆด้วย CGGG ปาระเบิดกดไปก่อนบอกไปเลยเพื่อนพร้อมจะลุยกันมานานแล้วฮาฮาโยชนะตัวไวรัสยิงใส่โมเชอยู่แล้วภูนาต้องวาร์ปหนีไปก่อนครับ
เฮ้ยเห็นเหรอ ปูนาต้องเข้าวางแล้วเหมือนจะวิ่งตามระเบิดตรงนี้ไปตายหรือเปล่าโมชิเสียไปตรงนี้แล้วตัวโตโอนาเข้าไปชาร์จตัวของปูนาแล้วปูนาที่โดดลงมาจากด้านล่างมันจะไม่ไหวแล้วซีจีมันจะตามยัดใส่ตัวบุรีรัมย์แค่คนเดียวเท่านั้นเองงานยากมีเข็มหรือมีอะไรก็น่าจะไม่รอดตัวของปูนาน่าจะจบตรงนี้สำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์เหลือแค่3ทีมทีมแฟดมีแค่1เกมนี้น่าจะมาดีที่สุดแล้วด้วยฮะ
โมชิ เหลือ CGGG ให้เชียร์อะไรครับทางด้านบุรีรัมย์เมื่อสักครู่จะหา position ปลอดภัยจะไปตัดหลังในหลังนะแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ของ CGGG แล้วทางด้านฝั่งเดวาไปโฟกัสทีมแฟดก่อนด้วยแบบนี้ก็บอกคำเดียวว่าหวานเจี๊ยบทางด้านตัวมิเตอร์ไฟเข้ามายิงตรงนี้แล้วไปทางด้านตัวทีมแฟดไปได้ก่อนไปฝีมือของมิเตอร์17ครับแล้วเหลือกันอยู่3คนแต่ว่า CGGG CGGG ร้อนแรงกว่าแน่นอนเดี๋ยวรอหาจังหวะเข้ากันอีกหนึ่งทีแล้วเข้ามาถึงแล้วเก็บทางด้านตัวมิเตอร์ไฟตรงนี้ไประเบิดปา support มาเรื่อยๆมิเตอร์17ไม่ได้เล่นอะไรเลยครับโอ้นะออมเข้าไปตรงนี้แล้วดูครับปิดแบบที่เหงื่อไม่ตกด้วยซ้ำ
สวย
CGGG คว้า Booyah ได้ comeback มาแล้วฮะ
ใช่ฮะใช้คำว่าน่าจะเป็นทีมที่คว้า Booyah แล้วมีคะแนนเยอะสุดในวันนี้เลยก็ว่าได้ 30 คะแนนบวกต้องมีฮะตีไป 32 33 เลยฮะ Booyah จาก CGGG ฮะ timing ดีจังหวะเป๊ะจริงๆฮะจังหวะการเข้าชาร์จหรือว่าโดนมาจากข้างหลังไม่มีปัญหาเพราะเขาสามารถเคลียร์พื้นที่ตรงนั้นได้หมดเลยครับยิงกับทีมขาประจำเจอกับทีมไทยต่อไม่กี่ทีมพวกเขาเองก็สามารถผ่านมาได้ครับ
ครับ
มาแล้วฮะเกม 3 นับ 1 จากทีมไทยกับ Booyah ในวันนี้ครับ
ครับขอคิวปีเตอร์วันมอนฟาแล้วก็โอนาครับวันนี้เก็บ Booyah แรกให้กับประเทศไทยได้ในโดดที่3ครับ
ตัวตึงเลยฮะตรงนี้ สี่สปริงครับ
จบวันนี้เดี๋ยว จะนอนเยอะๆเลยคอยดูนะ
นอนสัก3 วันนะค่อยตื่น
โอ้โห อย่าเรียกนอนเลยอย่างนั้นเรียกซ้อมตายดีกว่า
<laughs> สลบไปเลยฮะ
ครับ
ขอคิวฮะ
น่ารักตลอดจริงๆดูมีเหมียวเหมียวด้วยเป็นไง
เขาทำเหมียวๆใช่ไหม